สวัสดีค่ะ Ja Tarot สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้จ๋าจะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ไปอัปเดตพลังงานความคิดความรู้สึกของเขาคนนั้นกันนะคะ เรามาอัปเดตกันว่าในวันนี้ตอนนี้คนที่คุณกำลังคิดถึงเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ คลิปนี้เป็นคลิปรวม เป็นคลิปพลังงานรวมนะคะ ไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคน อาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลย รับกลับไปแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ จะรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ สามารถแอดไลน์ ID ได้ในรายละเอียดเพิ่มเติมที่จะทิ้งเอาไว้ให้นะคะ เรามาอัปเดตความคิดความรู้สึกของเขาในวันนี้กันนะคะ ราชินีถือถ้วย เขายังมองคุณว่าคุณเป็นคนที่มีคุณค่าที่ควรสมควรจะถูกรัก ไม่ว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในตอนนี้จะเป็นยังไงก็ตาม แต่คนคนนี้เขายังรู้สึกว่าถ้าหากเขาต้องรักใครสักคน หรือถ้าเขาต้องเลือกใครสักคนเป็นคนที่อยู่เคียงข้างเขา เขาก็จะเลือกคุณ คุณยังเป็นคนที่ดี เป็นคนที่เขารู้สึกว่าสามารถรักได้แบบไม่ต้องมีข้อสงสัย สามารถรักได้โดยที่ไม่ต้องคิดอะไร เพราะคุณเป็นคนที่มีความจริงใจ คุณทำดีให้กับเขาจนไม่มีคำถามใดๆเกี่ยวกับตัวคุณแล้วว่าคุณรักเขาแค่ไหน คนคนนั้นเขารู้ดีอยู่แก่ใจ ดังนั้นเขาถึงได้รู้สึกว่าถ้าเขาต้องเลือกใครสักคนมาอยู่เคียงข้างเขา คนคนนั้นจะต้องเป็นคุณ เพราะเขาไม่มีความสงสัยใดๆในตัวของคุณเลย Temperance จ๋ามองว่า เขาคิดที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ไม่ว่าในตอนนี้สถานการณ์ของคุณกับเขาจะเป็นยังไงก็ตาม แต่จ๋ารู้สึกว่าเขากำลังคิดที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างกับความสัมพันธ์นี้ เพื่อให้มันมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น พลังงานของการอยากเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงตัวเขาเอง นิสัยใจคอ ความคิดทัศนคติ หรือเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆที่เคยเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขา ปัญหาต่างๆที่เคยเกิด เขาอยากจะปรับปรุงแก้ไขและอยากจะเปลี่ยนแปลงให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น และปัญหาระหว่างเราสองคนให้น้อยลงที่สุดเท่าที่เขาจะสามารถจัดการแก้ไขได้นะคะ The Sun เขารู้สึกมีความสุขคิดทุกครั้งที่นึกถึงคุณ คุณอาจจะเป็นสิ่งเดียวสำหรับเขาบางคนบางกรณีในตอนนี้นะคะ ที่ทำให้เขายิ้มได้ เวลาคิดถึงคุณหรือนึกถึงคุณคนคนนี้ยังมีรอยยิ้มและยังรู้สึกหัวเราะกับตัวเองได้เสมอ ทุกอย่างที่คุณเคยทำให้กับเขา มันช่วยหล่อเลี้ยงชโลมจิตใจเขา ทำให้เขารู้สึกมีความสุข ทำให้เขารู้สึกว่าเขามีพลังงานที่จะต่อสู้กับปัญหาต่างๆที่เขาเจอในชีวิต ทุกครั้งที่เขาท้อ ทุกครั้งที่เขามีปัญหา การได้นึกถึงคุณนั่นคือสิ่งเดียวที่เยียวยาจิตใจของเขา เขามองว่าคุณคือแสงสว่าง คุณคือความอบอุ่น คุณคือทุกสิ่งทุกอย่างของเขา เขารู้สึกกับคุณแบบนี้จริงๆนะคะ เด็กถือเหรียญ เขากำลังจะให้ความชัดเจนกับคุณ เพราะฉะนั้นกรณีนี้จะไม่ใช่คนที่อยู่กินแต่งงานกันแล้วนะคะ คุณกับเขาอาจจะเป็นแค่คนคุย หรือคุณกับเขาอาจจะเป็นแฟนกันยังไม่ได้แต่งงานกัน คนคนนี้เขาคิดที่จะให้สถานะให้ความชัดเจนกับคุณ คิดที่จะขยับความสัมพันธ์ของเราสองคนไปอีกขั้นหนึ่ง ถ้าหากคุณกับเขามีปัญหากัน ไม่ได้พูดคุยกัน ทะเลาะกัน หรือเลิกลากันไปแล้ว คนคนนี้จะกลับมาขอแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขา จะกลับมาขอโอกาส จะกลับมาขอเคลียร์ใจ เพราะไพ่ Temperance มันขึ้นมาตั้งแต่ใบที่2นะคะ ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นระหว่างความสัมพันธ์ของคุณกับเขา ดังนั้นถ้าหากคุณกับเขายังคบกันยังอยู่ในความสัมพันธ์ คุณจะได้ขยับสถานะ จะได้เลื่อนสถานะไปสู่สิ่งที่มีความชัดเจนและมีความมั่นคงทางใจมากกว่าเดิม แต่ถ้าคุณกำลังมีปัญหากันอยู่ คนคนนี้จะกลับมาง้อคุณ กลับมาขอโอกาสคุณ และกลับมาแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา มันดีขึ้นกว่าเดิม เพราะคุณเป็นรอยยิ้มเดียวที่เขาต้องการ เด็กถือถ้วย มาทั้งเด็กถือเหรียญและเด็กถือถ้วย คนคนนี้เขาตั้งใจที่จะมามอบความรักให้กับคุณจริงๆนะคะ และก็ค่อนข้างชัดเจนว่าเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณ เป็นคนที่แตกต่างทางด้านอายุจากคุณมาก อย่างน้อยก็ 6 ปีขึ้นไป คนคนนี้ตั้งใจจะมามอบความรักเติมเต็มความสุขให้กับคุณ อยากกลับมาสร้างรอยยิ้มให้กับคุณเหมือนที่คุณคือรอยยิ้มของเขา ดังนั้นความตั้งใจจริงของเขาในการทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อคุณหลังจากนี้ มันมาจากการกระทำที่มีความบริสุทธิ์ใจ ไม่ได้หวังผลประโยชน์อะไรนอกจากทำให้คุณมีรอยยิ้มและความสุขเท่านั้น คนคนนี้จะกลับมามอบทั้งความรัก ความเชื่อมั่น ความมั่นใจให้กับคุณนะคะ หนึ่งไม้เท้า คุณจะได้รับสัญญาณของสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ ช้าที่สุด ที่ที่มีโอกาสก็คือเดือนธันวาหรือเดือนเมษายน ถ้าหากคุณกับเขามีปัญหากันอยู่จ๋ามองว่าภายใน1เดือนนับจากวันที่คุณผ่านมาเจอคลิปนี้แต่ไม่เกินเดือนธันวาคม คนคนนี้จะติดต่อคุณมาเพื่อขอโอกาสจากคุณเพื่อมากลับมาขอคืนดี เพื่อกลับมาตอบคำถามแก้ไขปัญหาต่างๆ และทำให้สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ ระหว่างคุณกับเขามันดีขึ้น ภายใน1เดือนนับจากนี้แต่ไม่เกินเดือนธันวานะคะ แต่ในกรณีที่คุณกับเขายังรักกันดียังคบหากันอยู่ คุณจะได้พูดคุยกันถึงโอกาสในการขยับสถานะระหว่างกัน คุณจะถูกเขาขอเป็นแฟนหรือถูกเขาขอแต่งงาน ตั้งแต่ช่วงเดือนธันวาคมจนถึงเดือนเมษายนปีหน้าจะเป็นช่วงที่คุณได้มีโอกาสขยับสถานะตัวเองขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ ราชาถือไม้เท้า และจ๋ายืนยันบอกคุณได้เลยว่าคำพูดที่เขาพูดกับคุณหลังจากนี้ไม่ว่าเขาพูดอะไรไม่ว่าเขาสัญญาอะไร เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณตามที่เขาได้พูดและสัญญากับคุณเอาไว้ ไม่ว่าเขาจะรับปากคุณเรื่องอะไรก็ตาม คนคนนี้จะยึดมั่นถือมั่นในคำพูดของตัวเองที่เขาให้ไว้กับคุณ ดังนั้นถ้าหากเขาให้คำสัญญาอะไรกับคุณขอให้คุณมั่นใจได้เลยนะคะว่าสิ่งเหล่านั้นมันจะเกิดขึ้นจริง และเขาจะสามารถทำตามที่เขาพูดเพื่อคุณได้ 10ไม้เท้า คุณกับเขาผ่านอะไรด้วยกันมามากมายนะคะ ไม่ว่าปัญหาอุปสรรคหรือแม้กระทั่งชีวิตของคนสองคนที่อาจจะต้องมาคอยให้กำลังใจกันฮีลใจกัน นี่คือสิ่งหนึ่งที่เป็นบททดสอบระหว่างคุณกับเขาก่อนหน้านี้ บททดสอบความเป็นคุณ คุณคอยอยู่เคียงข้างเขาเสมอในวันที่เขาอ่อนล้าเหนื่อยล้าหรือในวันที่เขาหมดแรงหมดกำลังใจ ส่วนตัวเขาเองก็คอยเยียวยาจิตใจคุณเช่นกัน แต่สิ่งที่คุณทำให้กับเขามันเป็นบทพิสูจน์ในตัวคุณ ว่าคุณพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเขาในทุกช่วงเวลาจริงๆ และนี่คือเหตุผลที่เขารักคุณ นี่คือเหตุผลที่เขาอยากมีคุณอยู่ในชีวิต นี่คือเหตุผลที่เขาไม่มีคำถามใดๆเกี่ยวกับความรักที่คุณมีให้กับเขา เพราะสิ่งต่างๆที่เขาเจอมาก่อนหน้านี้มันค่อนข้างหนักสำหรับคนหนึ่งคน แต่คุณอยู่ตรงนั้น คุณอยู่ข้างๆเขา ถึงแม้เขาจะไม่ต้องการก็ตาม แต่คุณก็ยังอยู่ตรงนั้น เพื่อทำให้เขาผ่านวันเวลาโหดร้ายเหล่านั้นมาได้ และสิ่งเหล่านี้เองมันยังจดจำ เขายังจดจำเรื่องเหล่านี้อยู่ในใจ มันเลยเป็นเหตุผลที่เขาอยากกลับมาทำสิ่งดีๆให้กับคุณ 9เหรียญ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเคยทำให้กับเขา มันทำให้คุณเป็นคนที่มีคุณค่ามากที่สุดในสายตาของเขา คุณเป็นคนเสมอต้นเสมอปลาย คุณเป็นคนที่มีตัวเลือกทางเลือกในชีวิตมากมาย คุณเป็นคนสวยคนหล่อ แต่คุณเลือกที่จะให้โอกาสเขา เลือกที่จะทนกับความเป็นเขา ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเคยทำมาก่อนหน้านี้ มันคือเครื่องการันตีความเป็นคุณ มันคือสิ่งที่ทำให้คุณมีคุณค่ามากกว่าใครๆที่เขาเคยรู้จักมา ถึงเขาอาจจะเคยเผลอไผลไปหลงไหลในรูปรสกลิ่นเสียง หรือไปหลงไหลผู้ชายคนอื่นผู้หญิงคนอื่นเพราะคำพูดหรือรูปร่างหน้าตาก็ตาม แต่สุดท้ายแล้วความเป็นคุณมันพิสูจน์ตัวคุณเอง ว่าคุณเป็นคนที่มีคุณค่าเหนือกว่าใครๆที่เขาเคยรู้จัก ดังนั้นสุดท้ายเขาถึงได้กลับมาหาคุณและกลับมาเลือกคุณอยู่เคียงข้างเขา เหมือนที่บอกคุณกับเขาผ่านอะไรกันมาเยอะ คุณเจอบททดสอบมามากมาย คุณเคยถูกเขาทำร้ายจิตใจด้วยคำพูดและการกระทำหลายครั้ง แต่คุณยังยืนหยัดอยู่ตรงนี้เพื่อเขา ดังนั้นนี่คือสิ่งที่ทดสอบความเป็นคุณ ไนท์ถือดาบ คนคนนี้ตั้งใจที่จะทำทุกอย่างนะคะ พิสูจน์ตัวเองให้คุณเห็น เขาจะทำให้คุณเห็นถึงความตั้งใจจริงของเขาที่เขาจะทำให้คุณหลังจากนี้ ไม่ว่าจะพิสูจน์คำพูดของเขา พิสูจน์การกระทำของเขา และพิสูจน์ให้คุณเห็นความตั้งใจของเขา คนคนนี้พร้อมแล้วที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อความสัมพันธ์นี้ พร้อมแล้วที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นี้ไปสู่จุดที่ดีขึ้นกว่าเดิม The High Priestess ส่วนเรื่องที่คุณเคยสงสัยเรื่องที่คุณเคยคาใจไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม คนคนนี้จะกลับมาเปิดเผยกับคุณทุกเรื่อง จะมาบอกให้คุณรู้ จะมาตอบคุณทุกคำถามที่คุณอยากรู้ ทุกคำถามที่คุณสงสัย เพื่อให้คุณไม่ต้องมีอะไรติดค้างกับเขาอีก คุณอยากรู้อะไรเขาจะให้คุณถาม เขาจะบอกคุณทุกอย่างและจะไม่หมกเม็ด จะไม่ปิดบังอะไรคุณอีกต่อไป หลังจากนี้ทุกสิ่งที่คุณเคยค้างคาใจ คุณจะได้คำตอบและจะปลดล็อกมัน แล้วมันจะทำให้คุณเริ่มต้นกับเขาได้ด้วยความดี ความชัดเจนและความสุขที่ไม่มีอะไรคาใจอีกต่อไป Strength และจ๋าอยากจะบอกกับคุณนะคะว่าสิ่งที่คุณจะได้รับจากเขาหลังจากนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นมันมาเพราะผลของการกระทำของตัวคุณเอง ที่ผ่านมาคุณอดทน คุณเข้มแข็ง คุณอยู่พยายามอยู่ให้ได้ เพื่อพยายามดูแลตัวเองให้ได้ พยายามอยู่ให้ได้ เพื่อคอย support เขา ถึงแม้เขาจะไม่เคยทำอะไรให้กับคุณเลยก็ตามในบางคู่บางกรณี แต่คุณก็ยังอยู่ตรงนั้นและคุณยังคอยให้กำลังใจเขาเสมอในเวลาที่เขาต้องการ ความเป็นคุณ ความเข้มแข็งของคุณ ความที่คุณยืนหยัดในตัวเอง ความที่คุณเป็นคนที่ชัดเจนกับความรู้สึกตัวเองนี้เองนะคะ มันคือสิ่งที่คุณจะได้รับความรักที่ดีหลังจากนี้ ความรักที่เขารู้แล้วว่าเขาต้องรักษาใครและเขาอยากมีใครอยู่เคียงข้างในชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาจากการกระทำของตัวคุณ มาจากการที่คุณพิสูจน์ตัวเอง ซึ่งมันอาจจะไม่ใช่ความตั้งใจในการพิสูจน์ แต่คุณเป็นคนที่รักใครคุณก็อยากทำสิ่งดีๆให้กับเขา และคุณมีแต่ความจริงใจให้กับคนที่คุณรัก ดังนั้นหลังจากนี้คุณจะได้รับสิ่งตอบแทนจากผลของการกระทำของคุณเอง คุณจะได้รับความรักที่ดี ได้รับอนาคตที่สดใสในความสัมพันธ์ นี่คือความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในวันนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ 80-100% กันนะคะ ชาวธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิก ชาวราศีกุม ชาวธาตุดินราศีพฤษภกันย์มังกร คนที่เกิดวันที่ 11 21 31 คนที่เกิดวันที่ 17 27 คนที่เกิดวันที่ 1 ถ้าใครมีธาตุและราศีดังต่อไปนี้คลิปนี้มีโอกาสเป็นของคุณ 80-100% นะคะ แต่ถ้าหากคุณไม่มีธาตุและราศีตามที่จ๋าบอก แต่เรื่องราวที่พี่ไพ่บอกออกมา มันตรงหรือใกล้เคียงกับเรื่องราวของคุณ ก็มีโอกาสตรงกับคุณได้ 50-60% นะคะ จ๋ารบกวนคอมเมนต์รับคำทำนายกลับไป ถ้าคุณคิดว่านี่คือคำทำนายของคุณ และรบกวนกดกระดิ่งกดติดตามเป็นค่าครูให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ